มันสาคูไหนแนเคยกินรสชาติมันสีออกมันมันนะมันมันหวานหวานมากินให้เบิร์ถ้าแกเผื่อันจะกินนี่กินข้าหยาบข้าหยาบบุกอยมีแล้ว คุณมน่ากับหกวกาอยู่ได้แต่ว่าดินดินมันอยากแข็งมันก็เริ่เป็นหัวเสร็จกั็หินหัวสียคูมันเหนียวเหนียว คุดมาแลละต้องไปตบซะวันนี้เป็นจริง หน่อยคือสิพันกิ่งเลยประมาณยี่สิบบาทเดี่ยวกินมันมันราคาคือมันเนี่ยขายเคลื่อน คือการกระปวกมันหนวกมันยังไงไขเ่เผือกไขเ่เผือกไข่มันยัดอยู่ในผวกประเภทมันมันอ่ะมันจะเป็นรังอะไร มันเ็อกมันแจ้งเลยใชคันๆกันมันสะแก่ตั้งหัวหม่เันสะอ่อนเขียวกิน บบบบต้นมันเก๋จะเป็นแบบนี้เรื่องกรุงหน่อยไปถ่ายคลิปมาให้เบิง่งเนาะต้นมันสาคู่หัวสาคู่ไม่ได้กรุงหน่อยสิคุดให้เบิง่งเนาะมันเนี่ยเออมันสิมีหัวอยู่เบา เป็นหัวแน่นอตไม่เยอะล้างบากุงไหนปกวัดใหญ่แล้วของกลุงหนเนย่งมัเป็นหัวดินมันแข็งะดินมันแข็งมันเลยบอลนี่มันหนาใหญ่มันบุเป็นหัวต้องโปรยโยนแถวดินมันอ้อน

khá kinh ngạc đấy life.